สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 พบพ้อกันกับอากาศเช้าๆ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าละจ้า มื้อนี้พ้อกันยามมื้อเช้าเลยพี่น้องจ้า อากาศสดชื่น ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าตกกะบ่แฮงดอกจ้า ตกเฉพาะกลางคืนเนาะค่ะ ย้อยมากะพอได้ทุ่งนาสดชื่นแหน่จักหน่อยกะ โอ้ บ่เป็นหยังกะว่าตาย้อยคู่มื้อก็ดีแล้วจ้า ถึงว่าตกบ่แฮงก็ได้เนาะ ค่ะ กะมีน้ำมีหนองอยู่จักนิดจักหน่อยกะพอได้ให้เขาสดชื่นอยู่จ้า ทางใดอากาศเป็นจังใดเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนนี่เด้อพี่น้องจ้า ปลูกแตงโมพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ปลูกแตงโมพี่น้อง กะสิพอได้กินอยู่เด้ กำลังเป็นหน่วยแม่จ้า เบิ่งแหน่ หน่วยกำลังส่ำนี่ล่ะ บักโมเฮา ออกบ่หลายพี่น้อง ต้นหนึ่งก็สามสี่หน่วย พอได้อยากได้กินจ้ะ นี่ แตงโมกำลังออก เบิ่งแหน่ เอาปลูกหยังคันว่าแต่มันก็ได้กินเบิดพี่น้องจ้า เนาะค่ะ เนี่ย หลายอยู่จ้า ก็ออก นี่แต่หน่วยกำลังพองามเด้ หุ่น บักโมหลายจ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะ อู้ พี่น้อง FC ขอมาหลายหลาย ถามมาเนาะค่ะ ถามความเคลื่อนไหวของคนฝันแม่นๆ 560 จ้ะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำเด้อ สำหรับผู้ใดมีบุญสัมพันธ์กับเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็พิจารณาเบิ่ง เป็นจังใดเนี่ยค่ะ ผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นบ่ แต่ว่า FC ขอมาหลายคัก สำหรับความฝันของเพิ่นจ้ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวบ้านนาก็ตามให้แต่เช้าเลย เพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 5 เป็นวันพระ สาวบ้านนาจะไปถือศีลแปดเด้อค่ะ จะไปเข้าศีลแปดที่วัด 3 คืน กะขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC อนุโมทนาบุญเอานำสาวบ้านนาจ้ะ คือว่าสิไปปฏิบัติเนาะค่ะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินั่นแหละ ทำจิตใจสบายจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ ไปเติมพลังให้เจ้าของพี่น้องค่ะ แล้วก็หลายๆ แนวหลายๆ อย่างล่ะพี่น้องค่ะ ทำแล้วสบายใจ สาวบ้านนาก็เฮ็ด เพราะจะบวชทุกปี ปีหนึ่งก็จะบวชสองครั้งหรือครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้ให้ได้สองครั้ง แต่สาวบ้านนาก็ไปได้อย่างมากกับปีละเทื่อก็ยังดีจ้ะ เอาค่ะ FC แฟนช่องผู้ใดได้ยินได้ฟังในคลิปนี้ ขออนุโมทนาบุญนำสาวบ้านนาให้ได้นำกันสู่คู่สู่คน เปิดดวงหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย บอกเลข FC ตัวใดก็ขอให้ถืกสู่คู่สู่คน สำหรับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์จ้ะ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปจ้ะ เอามาฟังเนาะค่ะ สาวบ้านนาได้ติดตามทางคนฝันแม่นๆ 560 เพราะว่าคนขอมาหลาย ฟังให้จบเด้อเพิ่นบอกว่าจังซี่สาวนา ยังบ่ฝันหยังเด้อ เพิ่นยังบ่ฝันหยังมื้อนี้มันเป็นวันโกนปกติแล้วเพิ่นจะฝันวันพระกับวันโกน จ้ะกะรอฟังแต่ว่าสาวบ้านนาจะไปบวชก็อาจจะบ่ได้ติดตามแต่ว่าถ้ากลับจากบวชแล้วสิติดตามให้ทันที เพิ่นเลยบอกว่าจังซี่สิเอาจังใดดีว่าซั่นเพราะว่าทุกครั้งที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเว้าความฝันให้ละเอียดแล้ว ความฝันเพิ่นสิขึ้นแต้มลงแต้ม แต่ว่าคลิปที่เพิ่นฝันได้แดงจึ้งครึ่งที่เพิ่นบ่เว้าความฝันให้ฟังเลยคือ908ที่เพิ่นฝันเห็นแดงๆแล้วตัดเล่นเพิ่นบอกให้ตัดเล่นเพิ่นมั่นใจว่าเก้าสิมาให้จับเก้าหยัง เพิ่นจับ9889พี่น้องเพิ่นได้หลาย เพิ่นได้หลายเพราะมันเพิ่นมักลักเก้า จ้ะ เพิ่นเลยว่าสาวบ้านนาว่าซั่นอันต่อไปนี่คันฝันได้เป็นโตนี่ ขอบ่เว้าสู่ฟังได้บ่ว่าฝันมาจังใดไปจังใดมาจังใดแต่สิบอกเป็นตัวเลขเลย ได้บ่เพราะว่า เพิ่นย้านคล้ายๆว่าคนที่บ่มีบุญสัมพันธ์หรือว่าคนที่ เว้าไปแล้วคือรายละเอียดไปแล้วเพิ่นย้าน FC ทุ่มหนักจังซี่แหมแล้วเลขบ่ออกเพิ่นย้าน FC เบิดหลายเพิ่นว่าจังซี่ ขอเว้าเป็นตัวเลขถ้าแม่นเพิ่นฝันได้เป็นตัวอีหลีเพิ่นขอเว้าเป็นตัวเลขบอกเลยแต่บ่สิบ่เว้ารายละเอียดความฝันถ้าผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านจังซี่ได้บ่ เพิ่นบอกสาวบ้านนาแบบนี้ไหมคะ สาวบ้านนาก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังว่า ถ้าแม่นว่าเพิ่นฝันได้เป็นตัวโคหลงสิเพิ่นบ่เว้าสู่ฟังได้บ่แต่ว่าถ้าเพิ่นฝันเป็นเรื่องราว เป็นฝันเป็นเรื่องราวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเราให้ตีเอาเนี่ยเพิ่นสิเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าถ้าเป็นฝันได้ตัวแดงหรือว่าฝันเห็นเป็นเขียนตัวขาวหรือว่าเป็นโตเลยนี่เพิ่นสิบอกแต่ตัวเลขแต่เพิ่นสิบ่เว้ารายละเอียดความฝันนี่ FC ว่าจังใด เพราะเพิ่นสังเกตเบิ่งเนาะคืองวดวังหันที่ฝันได้908ตัวแดงๆว่าให้ตัดเลนเด้อ เพิ่นบ่เว้าความฝันให้ฟัง อันนี้บ่รู้ว่า FC ผู้ลางคนสิซื้อนำเพิ่นบ่เพราะเพิ่นบ่ลงรายละเอียดความฝันแต่เพิ่นที่มีบุญสัมพันธ์เพิ่นเชื่อว่าสิถูกนำเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะก็ถือว่า เพิ่นเว้าก็อันนี้อยู่เด้ เพิ่นก็เลยว่าให้ FC แฟนช่องเด้อผู้ใดถือก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานให้มันครบเพิ่นว่าจังซี่ถ้าว่าบ่ถูกหลาย ถูกอยู่5 บาท10 บาทเฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่ในบ้านเด้อเพิ่นว่า ถ้าเป็นไปได้ผู้ใดเนาะค่ะซื้อเลข ผิดแต้มลงแต้มขึ้นแต้มก็ลองเนาะค่ะผู้ใดมีพ่อแม่ในบ้านให้ลอง ไป ถือขันหาไปขอขมาพ่อแม่เนาะค่ะล้างตีน เนาะค่ะขอขมาพ่อแม่เนาะค่ะขอขมาลาโทษพระอรหันต์ในบ้าน จ้ะเพิ่นเชื่อว่าจังได๋ก็ถึกแท้เพิ่นว่าทำบุญที่ใดก็บ่สู้เฮ็ดกับพ่อนำแม่ เนาะค่ะผู้ที่ให้กำเนิด เด้อพี่น้องเพิ่นก็บอกแค่นี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดถืกหลายๆ เจียดทำบุญทำทานก็คือทำบุญที่วัดเนาะค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลาหน้าเขียง ให้อาหารปลา ให้อาหารหมาจรจัด แมวจรจัด ก็ได้บุญคือกัน เฮ็ดแหน่จักหน่อยสะสมแต้มไป แม่นว่าบ่มีเงินหลาย ว่าบ่มีเงินเลย ก็ขอให้เฮ็ดเนาะค่ะ แค่หยิบข้าวก้อนเดียวนี่ ก็ได้บุญคือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อสาวบ้านนา เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเพราะว่าโตของคนฝันแม่นๆ 560 ที่เพิ่นถืกเลขมาหลายงวด โอ้ย นับบ่ถ้วนแล้วพี่น้อง ถืกมาหลายงวด หลายงวดติด เพราะเพิ่นทำบุญกับพ่อกับแม่ในบ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็ทำบุญทำทานพร้อม แม่นว่าเงินหลายบ่หลายเพิ่นก็เอาแฮงซอยจั่งซี้แหมค่ะ อย่าคิดว่าบ่มีเงิน ผู้ที่เพิ่นมี 10 ล้าน 20 ล้าน เพิ่นทาน 10 ล้าน 20 ล้าน เพิ่นก็ได้ตามเพิ่น เฮาน่ะมีบาท 2 บาท ทานไปบาท 2 บาท ก็ได้ส่ำเพิ่นคือกัน บุญคนเฮามันต่างกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ อุ้ย สาวบ้านนาเชื่ออยู่เด้ค่ะ จากฟังเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ เอานี่ล่ะค่ะ กะเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ แจ้งข่าว ณ ที่นี้ว่าคนฝันแม่นๆ 560 ยังไม่ฝัน รอฟัง รอฟังสาวบ้านนาจะเว้าสู่ฟัง แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้อยู่จ้ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คือจำศีลเด้อพี่น้อง เข้าศีลนับถือศีลแปด รักษาศีลจักหน่อยก่อน แต่ก็จะลงคลิปให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ก็สิบ่ได้ลงหลายๆ แต่ก็สิลงการสวดมนต์อีหยังนี่ล่ะค่ะ ให้ FC แฟนช่องได้ฟังนำ ก็ให้อนุโมทนาสาธุให้บุญถึงกัน หลังจากออกแล้วก็สิมาตาม เพราะว่ามื้อนี้ก็วันพระเนาะ เออ แม่นจ้ะ วันพระ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิฝันหยังบ่ แต่คิดว่าเพิ่นฝันแท้ เพราะว่าเพิ่นจะฝันอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าจะเป็นตัวเลข จะเป็นบุญสัมพันธ์กันบ่ ก็รอฟังจ้ะ คลิปนี้ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ก็รอฟังเด้อค่ะพี่น้อง อธิบายเนาะค่ะ เว้าให้ฟังชัดเจนแล้ว ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ ถ้าผู้ใดบ่มัก ว่าสาวบ้านนาเว้าหลายใหญ่ไป เว้าบ่มีประโยชน์ประยา ว่าซั่น บ่เป็นหยังพี่น้องจ๋า เลื่อนผ่านเด้อค่ะ สาวบ้านนาเว้าให้ผู้ที่เพิ่นอยากฟังเท่านั้นค่ะ ฮักแพงสู่คู่สู่คนค่ะ ฮักสู่คู่สู่คนที่เข้ามาในคลิปนี้ ผู้ใดสิว่าจังใด เม้นบ่ดีปานใด สาวบ้านนาก็ฮักสู่คู่สู่คนคือเก่าเนาะค่ะ เอา คลิปนี้สิลงไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ